สวัสดีครับเป็นต่อจิรพัฒน์นะครับ
อ่า วันนี้ร่วมงานปิดเน็ตข่าวสดอวอร์ด
ครับผม เรียกว่าเป็นงานใหญ่มากๆสำหรับเป็นต่อใช่แบบว่าได้พบปะ ผู้คนมากมายมากหน้าหลายตาใช่แล้วก็ได้ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆในวงการเยอะด้วยครับผมใช่ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่น่าตื่นเต้นครับผม
วันนี้ไม่ได้มาเดินพรมอย่างเดียวมาโชว์ด้วย
ใช่แล้วครับผมเราเรียกว่าโชว์ไปก่อนเลยคนไทยคนแรกใช่โชว์เสร็จแล้วก็เปลี่ยนชุดมาเดินพรมเออใช่เราจะแบบว่ามาง่ายๆไม่ได้
เออสวย ยังไงคะยังไงคะกับโชว์เมื่อกี้โชว์อะไรโชว์ไปกี่เพลงลูก
โชว์ไป2เพลงครับผมเรียกว่าเป็น Deep Talk กับเส้นที่เธอขีดไว้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ไม่ได้ร้องมานานแล้วเหมือนกันใช่แล้วก็เอากลับมาร้องอีกครั้งหนึ่งก็เป็นความรู้สึกอบอุ่นที่คิดถึงครับผมใช่แล้วก็คิดว่าแฟนคลับหลายๆคนที่รอฟังอยู่ก็น่าจะคิดถึงเพลงนี้เหมือนกัน
เออแฟนคลับไม่ได้รอแค่เป็นต่อนะ
อืม
ได้อ่านเอ็กอ่านอะไรไหมว่าเขาอยากแบบว่าให้เรารวมตัวกันกับ
หุย
เพื่อน ห้าคน
คือห้าคนเหรอฮะอุ้ย หนูเป็นแบบว่าไม่ค่อยสันทัดเรื่องการเล่นโซเชียลเท่าไหร่ใช่ก็เลยแบบว่าอาจจะยังไม่ได้ติดตาม
เออยังไม่เห็นว่าเพราะอะไรเนาะไม่พี่เห็นทวิตหนึ่งของรายการหนึ่งเขาถามว่าอยากเห็นวงไหนกลับมารวมตัวกันมากสุดเออแล้วมีแฟนๆมาตอบ
<laughs> ใช่ อือหือ
LAZ1 ต้องมา
LAZ1 ต้องมาใช่ไหม LAZ1 ต้องเป็นชื่อแรกๆอยู่แล้วที่คิดถึงใช่เพราะว่าแฟนคลับคิดถึงชีแสงคิดถึง LAZ1 ก็คิดถึงใช
เออได้มีการคุยกับเพื่อนบ้างไหม
่ คุยกันตลอดครับผมใช่เราก็แบบมีงานอะไรก็ยังแบบว่ายังคงแชร์ยังคงอัปเดตข้อมูลกันอยู่ตลอดบางครั้งแบบอาจจะเขาทำงานเยอะแบบเพื่อนๆทำงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าคอยติดตามเห็นอยู่ตามบิลบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยเออขึ้นบิลบอร์ดขึ้นอะไรแล้วเห็นหมดอะ
แล้วมีการคุยบ้างไหมคะว่าแบบเอ้ยเราจะกลับมารวมตัวกันบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยมีการคุยไหม เฮ้ย
เรียกว่าถ้ามีโอกาสก็จะทำให้เต็มที่ที่สุด
เออ
เออ
เรียกว่ามีแต่พูดไม่ได้ไหม
อุ้ย
เออเออ
อุ้ย
มอง
เอ้ยชอบอ่ะมีพิรุธไม่มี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 มันไม่ได้หลุดออกจากปากหนูแน่นอน
ช่วงนี้กลับมาอยู่ไทยยาวๆใช่ไหมคะ
ช่วงนี้ก็อยู่ที่นี่เรื่อยๆครับผมถ้าแบบว่ามีงานกันหนึ่งทีเราก็จะเจอตัวกันไปเรียกว่าเจอแหละรวมตัวกันไปเจอหน้ากันอะไรอย่างงี้ใช่ครับผมแต่ว่าช่วงนี้ก็จะมีงานที่ประเทศไทยอยู่บ่อยๆอย่างเช่นงานนี้เป็นต้น
เออแสดงว่ากำลังซุ่มทำโปรเจกต์อะไรที่ไทยอยู่หรือเปล่าคะ
ก็จริงๆมีเรื่อยๆครับผมเรียกว่าเปิดรับทุกโอกาสละกันที่มันจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นผลงานในด้านไหนๆก็ตามครับผมแล้วก็ช่วงนี้ก็ทำไปเรื่อยๆพบปะผู้คนอะไรอย่างงี้ทำ vlog ทำอะไรเพราะว่าแบบเราออกงานทีนึงอย่างเงี้ยเราก็อยากให้แฟนคลับได้เห็นหน้าเราได้มากที่สุดนอกจากแบบว่าช่วงเวลา
อ่า
on stage ช่วงเวลาที่แบบเจอกันสดๆจริงๆก็แบบว่าเออเผื่อได้เห็น moment อะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบว่าหลังจาก เรียกว่าอีเวนต์ใช่ที่เป็นเบื้องหลังที่แบบมากกว่านั้นอะไรเงี้ยครับก็พยายามทำให้ได้มากที่สุดใช่
แล้วมีงาน ดงล่ะคะงานแสดง
งานแสดงเรียกว่าตั้งตารอ มากๆครับผมอุ๊ย
คิวว่างคิวว่างแล้ว
คิว ยังว่างอยู่ใช่ตอนนี้ก็ เหมือนมีพรายกระซิบว่าจะมีข่าวดี เออแต่ว่าก็รอติดตามอยู่เหมือนกันใช่ว่าข่าวดีนี้มันจะเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนยังไงก็ฝากทุกคนติดตามผ่านทางเป็นต่อ Official หรือว่าทาง Official ทางค่ายด้วยครับผม
อ่าโอเคถ้าอย่างนั้นช่วงนี้ติดตามเป็นต่อได้ยังไงบ้างฝากแฟนๆเลย
ครับผมก็สามารถติดตามเป็นต่อได้ทางช่องทางส่วนตัวของเป็นต่อเองครับผมเป็นต่อ JRP Prolix เป็นต่อในทุกแพลตฟอร์มครับผมรวมถึงช่วงนี้ยังมีเป็นต่อ Official เกิดขึ้นมาด้วยที่ทุกคนสามารถอัปเดตผลงานของเป็นต่อว่าจะเป็นต่อจะมีตารางงานที่ไหน หรือว่าสามารถพบเจอได้ที่ไหนบ้างก็สามารถติดตามผ่านทางเป็นต่อ Official ได้ด้วยครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ